เมื่อวานมี ผู้ป่วยโควิดซึ่งเป็นผู้สูงอายุ รายแรกของพลายชุมพลที่เสียชีวิตนะ นะเผาที่วัดตูม นะก่อนหน้านั้นก็มีการ สวดต่อนาม เพียงในชาวบ้านนะ เวลามีคนแก่คนเฒ่าป่วยก็จะนิมนต์พระมาสวดต่ออายุอะไรเงี้ย ชาวบ้านก็เรียกสวดต่อนาม อาตมาเคยไปสวดมาหลายงาน นะสวดทีไรก็ตายทุกทีไม่เห็นมีใครรอดสักคน อันนี้จะเป็นความเชื่อของชาวบ้านเขา แต่ปัญหาก็คือ มีคนไปฟัง พระสวดรวมถึงพระที่ไปสวดด้วยคงจะเป็นพระวัดตูมนะ นะแล้วก็มีคนไปฟังพระสวดอยู่ สองสาม คืน นะ ปกติแล้วคนวังหินในเวลามีใครเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก็แห่กันไปนะ เมื่อก่อนนี้ใครไปนอนอยู่โรงพยาบาลแอดมิดที่โรงพยาบาลนี่แห่กันไปเป็นคันรถคันรถนะเต็ม นะ ยี่สิบสามสิบคนแห่กันไปบางที นะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันเกี่ยวดองกันทั้งหมู่บ้านนะนะ นะคนนั้นเป็นสะใภ้ของบ้านนี้คนนี้เป็นลูกเขยบ้านนั้นอะไรเงี้ยมันเกี่ยวดองเป็นญาติกันไปหมด นะปัญหาก็คือ มีญาติใกล้ชิดของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดอีก สี่ห้า ราย นะแล้วก็รวมถึงกำนัน ออสเราด้วยที่ไปนั่งฟังพระสวดตอนนับ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วทีนี้ตัวใครตัวมันนะ เซฟตัวเองให้ดี นะ เซฟตัวเองให้ดีรู้สึกมันใกล้วัดเข้ามาทุกทีทุกทีนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ อย่ามองแค่เรื่องของเวรกรรมอะไรอย่างเดียวนะ นะ มันเป็นเรื่องที่ ใครก็เป็นได้ตอนนี้คือไปโทษใครก็ไม่ได้เพราะไม่รู้ติดมาจากใครทีนี้ มันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้นะ นะแล้วก็ ถ้าอายุมากก็ มีสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติได้เร็ว เด็กๆก็ไม่เท่าไหร่ นะแต่ยังแข็งแรงอยู่ก็ไม่เท่าไหร่นะบางคน อายุน้อยก็ตายได้เหมือนกันถ้าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นก็เซฟตัวเองให้ดีแค่นั้นแหละ นะ อย่างงานสร้างสตูดิโอตอนนี้ก็ หยุดไปอย่างน้อยอีกครึ่งเดือน <laughs> นะ ถูกกักตัวกันหมดนะคนงาน นะเพราะฉะนั้นก็ สำรวจตัวเองเนาะถ้ารู้สึกไม่สบายอะไรเนี่ยนะอาตมามีชุดตรวจเหลืออีกชุดหนึ่งนะใครที่อยู่ในวัดเนี่ยนะ ใครรู้สึกเอ๊ะมันแปลกๆนะกินอะไรก็ไม่รู้รสดมอะไรก็ไม่ได้กลิ่นอะไรแปลกๆเนี่ยนะ นะ ก็มาบอกกันนะจะได้ตรวจสอบเบื้องต้นซะก่อนนะ นะ อ่ะวันนี้มีคำถามเนาะอ่ะเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณหนูดิ่ง ฝากส่งอารมณ์ ในระหว่างวันติดตามอารมณ์และกิริยาต่างๆขณะทำงาน แต่ก็มีลืมหรือเผลอไปบ้าง ในขณะทำงานอย่างตั้งใจมักจะมีเวทนาปิติเกิดขึ้นเสมอ มักจะเป็นช่วงบ่าย จึงกำหนดรู้และมองดูปิติ สำหรับวันนี้เวลามีอาการหงุดหงิด ตามทำตามทันความหงุดหงิด ความหงุดหงิดมันจะหายไป ก็รู้ว่าหายจากความหงุดหงิดค่ะ
จบแล้วเหรอ <laughs> แล้วไง คำถามคืออะไร นะ ที่โยมเล่ามานี่ก็ดีอยู่แล้วนะตามรู้ตามดูอย่างนี้แหละมันจะมีปีติมีปีติอะไรก็ไม่ได้สำคัญหรอกนะ นะ รู้เท่าทันกิเลสที่มันกำลังทำงานอยู่นะหงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิด แต่จะไปหาเหตุนะว่าหงุดหงิดเรื่องอะไรนะ หงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิดรู้ว่าไปตรงๆซื่อๆดื้อๆแค่นั้นนะนะ นะมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปตามนั้นแค่นั้นเองรู้บ้างเผลอบ้างอะถูกแล้ว นะแต่ไม่ใช่เผลอทั้งวี่ทั้งวันรู้สิสองสามครั้งไอ้นั่นก็ไม่ได้เรื่องอีกนะ รู้บ้างเผลอบ้างสลับกันไป นะจะทำอะไรให้มันรู้สึกอยู่ในปัจจุบันขณะนะนี่ขอย้ำ ในปัจจุบันขณะนะอย่ามัวแต่ไปนั่งปรุงแต่งคิดต่ออะไร นะเทียบเคียงกับอารมณ์เดิมๆที่เคยเจอแค่นั้นแหละ อ่ะเชิญ
จากคุณโอชิน กราบนมัสการพระอาจารย์ ขอความเมตตาพระอาจารย์ สวดพระคาถาชินบัญชร ตอนสวดมนต์เย็นเจ้าค่ะ อยากฟังเวอร์ชั่นของวัดเจ้าค่ะ ปกติฟังทาง ยูทูบ ถ้าไม่สมควรก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
คำถามตรงไหนเนี่ย <laughs> มันคำถามตรงไหน นะชินบัญชรเนี่ยเป็นคาถาที่เกิดขึ้นในภายหลังนะแปลว่าข่ายของพระชินะ ตะข่ายนะบัญชรเนี่ยแปลว่าหน้าต่างก็ได้นะแปลว่าตะข่ายก็ได้ แปลว่าข่ายของพระชินะพระชินะคือผู้ชนะ เป็นสมญานามหนึ่งของพระพุทธเจ้า นะมีการค้นพบ ใน มีครูบาอาจารย์ในภายหลังเนี่ยท่านเขียนขึ้นมาแต่ว่าน่าจะเกิดครั้งแรกที่ศรีลังกานะ นะแล้วก็มีการถ่ายทอดสืบทอดกันมาถึงเมืองไทย นะ นะว่ากันว่า นะ สมเด็จเป็น อะไร หลวงพ่อวัดอัมพวันไปพบอ๋อไม่ใช่สิสมเด็จโตท่านใช้เนาะจำไม่ได้แล้วนะ เอาเป็นว่า ก็นิยมสวดกันเพราะ ถือถือว่าเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ส่วนมากเวลาคาถาที่เกิดขึ้นในภายหลังอย่างเงี้ยไปสังเกตดูนะก็มักจะอ้างคุณพระรัตนตรัย แล้วก็ขอให้เกิดความ สวัสดีมีชัยเกิดขึ้นแก่ ตนเองอะไรเงี้ยนะฮะ นะส่วนมากก็มักจะเป็นอย่างนั้นออกไปแนวทางขลังศักดิ์สิทธิ์ นะก็นิมนต์คุณลักษณะพิเศษเฉพาะของพระสงฆ์แต่ละรูปที่เราถือว่าเป็นพระอริยบุคคล ในสมัยอดีตนะอย่างเช่นพระกุมารกัสสปะท่านพูด เวลาแสดงธรรมเนี่ยพูดจาไพเราะเพราะพริ้งเนี่ยนะ เป็นที่ติดอกติดใจของผู้ฟังเนี่ยก็ เชิญท่านมาประดับที่ปากที่ลิ้นอะไรเวลาจะพูดจะจาอะไรคนอื่นก็จะได้ ฟังไพเราะสนอหูเป็นเสน่ห์อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะพระโสนะนะ พระโสอะไรพระโสภิตโสภิตะเนี่ยมามันมา สถิตอยู่ทุกเส้นขนอย่างเงี้ยนะฟังดูแล้วก็สยองขวัญนี่เหมือนกัน นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณ นี่ถ้าเราจะสวดเอาสมาธิก็สวดไป เนี่ยนี่ไม่ใช่คำถามหาเรื่องตอบเฉยๆนะ นะสวดเอาสมาธิเนี่ยสวดจนคล่องแล้วนะขณะที่สวด บทนี้คล่องแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นที่นิยมสวดในเมืองไทยทำยังไง ก็ให้ นะ ระลึกรู้ที่ปากที่มันกำลังขยับอยู่อะไรเงี้ยนะ นะอย่าเพราะว่าบทไหนคล่องส่วนมากจิตก็มักจะฟุ้งออกไปแล้วก็คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ฟุ้งซ่านไม่ได้อยู่กับบทสวดนะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่อยู่กับบทสวดงั้นก็ใช้วิธีการให้รู้ปากที่กำลังขยับพอยังไงมันก็สวดได้อยู่แล้วไอ้พวก บทคาถาอะไรพวกนี้มันแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสวดจำได้แล้วนะจำได้ไปทั้งชาติต่อให้สมองเสื่อมก็จำได้ อันนี้สังเกตดูจากหลวงพ่อ อมรเราเนี่ยนะ เมื่อก่อนนี้ท่านก็มานั่งสวดมนต์ด้วยแม้จะสมองเสื่อมแล้ว นะแต่ว่าพอพระขึ้นบทไหนท่านก็ไปได้หมด นะแม้จะจำอะไรอย่างอื่นจำคนไม่ได้ อะไรก็ช่างแต่ว่าอะไรที่จำได้แล้วมันมันจำได้ไปทั้งชาติอย่างนั้นแต่ขออย่างเดียวคือ เวลาท่องแรกๆนะอ่านนี่มันถูกแค่นั้นแหละ จำให้มันถูกเพราะถ้าจำผิดนะก็ผิดทั้งชาติเหมือนกันมันแปลกอย่างนั้นภาษาบาลีเนี่ยนะ นะอ่ะเชิญ
จากคุณนีน่า ทำสติต่อเนื่อง แล้วหาขันธ์ห้า คำว่าหาขันธ์ห้า หายังไง ขันธ์ห้ามันคืออะไร ขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์ค่ะ
ขันธ์ห้า
คำว่าขันธ์ห้าหายังไง แล้วขันธ์ห้าคืออะไร
หารยังไงเหรอ
หายังไง
หาจะไงจะต้องไปหาอะไรขันธ์ห้าคือที่มีอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละ จะต้องไปหาอะไรตรงไหนอ่ะ นะก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะขันธ์ห้า นะคือส่วนองค์ประกอบของชีวิตทั้งหมดนั่นแหละนะ นะมีอะไรบ้างก็รูปขันธ์ไอตัวสสารพลังงานทั้งหมดไอคำว่ารูปรูปเนี่ยต้องแยกแยะให้ถูกนะ ถ้ารูปที่กล่าวในอายตนะหกนั่นหมายถึงสีต่างๆที่ตัว จักขุประสาทหรือประสาทตาเข้าไปรับได้นะ รับแค่นั้นเองนะไม่ได้รู้นะ รู้คือใจเข้าไปรู้อารมณ์ทางตานะ นะนั่นคือสีต่างๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของรูปขันธ์ในขันธ์ห้ารูปในขันธ์ห้าเนี่ยนะ อันนี้หมายถึง สสารพลังงานทั้งหมดเลยส่วนของกายภาพทั้งหมด รวมถึงพฤติกรรม ทางกาย ทางวาจาด้วยนะด้วยซ้ำไปเพราะกิริยาอาการของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะสังเกตดู นะอันนี้เรื่องของรูปในในขันธ์ห้า แล้วมันยังมีรูปอีกอย่างหนึ่งคือคำว่ารูปและนามเนี่ยนะ นะคำว่ารูปและนาม นะไอ้คำว่ารูปนามรูปนามเนี่ย นะ รูปในความหมายนี้หมายถึง รูปทั้งหมดเลย นะทั้งจักรวาลเนี้ยนะทั้งนอกจักรวาลนี้ด้วยนะฮะจะอีก กี่จักรวาลก็ช่างเถอะนะแสนโกฏจักรวาลเนี่ยนะก็อะไรที่เป็นเรื่องของสสารพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องของรูปในความหมายนี้ทั้งหมดนะ นะเพราะฉะนั้นคำว่ารูปคำเดียวเนี่ยแยกให้ออกรูปไม่ใช่ภาพนะไม่ใช่ image นะเวลาได้ยินคำว่ารูปในความหมายที่เขาใช้ พูดกันในภาษาธรรมเนี่ยก็แยกให้ถูกว่าท่านกล่าวถึงรูปของอะไรแค่นั้นแหละ ทีนี้ตัวรูปขันธ์เองเนี่ยก็คือส่วนของกายภาพอย่างที่บอกแล้วทีนี้ก็ยังมี นามขันธ์อีกสี่อย่างนามขันธ์สี่อย่างนี้ท่านก็แยกเป็นสอง สองอย่างก็คือกลุ่มของเจตสิกกลุ่มหนึ่งแล้วก็จิตอีกอย่างหนึ่งกลุ่มของเจตสิกคืออะไร คือเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์คืออะไร นะเวทนาขันธ์นี่แปลว่ากลุ่มแปลว่ากองนะแปลว่าพวกแปลว่าหมู่ แปลว่าเราอะไรเงี้ยนะฮะ แปลว่ากรุ๊ปเนี่ยนะภาษาอังกฤษนะ นะเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเวทนาขันธ์ก็คือความรู้สึกอะ ตัว feeling ทั้งหลายเนี่ยนะความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ หรือถ้าภาษาบาลีจริงๆท่านใช้คำว่าสุขทุกข์และไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ บางทีคำว่าเฉยนี่มันไปซ้ำกับความหมายอื่น นะ นะเพราะฉะนั้นสุขทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ทั้งสุขไม่ใช่ทั้งทุกข์อยู่ระหว่างกลางระหว่างสุขและทุกข์อันนี้ก็เรียกว่าตัวเวทนาขันธ์ นะแล้วก็ตัวสัญญาขันธ์ก็คือตัวจำได้หมายรู้ นะเพราะไอ้ที่จำอยู่นี่สมองจำส่วนหนึ่งนะ นะแต่ไอ้ที่จำแบบข้ามภพข้ามชาติไปไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติในเวลา เราไปเห็นใครแล้วก็ปิ๊งขึ้นมาเหมือนรู้จักกันมาสักร้อยปีอย่างเงี้ยนะจะพูดจะคุยอะไรรู้สึกคุ้นเคยถูกอกถูกใจดีเหลือเกินอย่างเงี้ยนะ นะการนี้เรียกว่าตัวสัญญาขันธ์มัน save ข้อมูลเนี่ยเอาไว้มันเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นมัน save ข้อมูลได้ทุกภพทุกชาติ มหาศาลเลยนะเพราะเวลาเรานั่งสมาธิไปก็จะเห็นเองว่า โอ้มันจำมันไปขุดข้อมูลเก่าๆอะไรมาตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้นะเวลานิมิตโผล่มันมาเนี่ยไม่รู้ภาพอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะหรือเวลาบางคนฝึกจนกระทั่งมันระลึกชาติได้ก็จะไปเห็นภาพตัวเองในอดีต นะอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะอันนี้ของเด็กเล่นทั้งนั้นนะ ในเรื่องระลึกชาติแม้กระทั่งนักบวชนอกศาสนาพุทธที่เขาชอบ สมาธิฝึกสมาธิกันเขาก็ระลึกชาติได้ นะอย่างพวกพราหมณ์สมัยก่อนนะ นะ เดี๋ยวนี้เป็นฮินดูใช่ไหมเดี๋ยวตั้งก่อนก็คือศาสนาพราหมณ์นะ อันนี้ก็เรียกว่าตัวสัญญาขันธ์จำได้และหมายรู้ นะไอ้คำว่าจำได้และหมายรู้คืออะไรคำว่าจำได้หมายรู้มันจะจำแค่ แค่ง่ายๆอย่างเช่นขาวเขียวแดงเหลืองอะไรเงี้ย นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปประมวลเอาข้อมูลเดิมเนี่ยมาเทียบเคียงกันแล้วก็หมายรู้ว่าไอ้นี่ชื่อนี้ไอ้นี่ชื่อนี้ไอ้นี่ชื่อนี้อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิงอะไรเงี้ย นะ อันนี้คือตัวสัญญาขันธ์ตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นกลุ่มของเจตสิกคือตัวสังขารขันธ์ สังขารขันธ์นี่มีองค์ประกอบเยอะมากนะ นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรุงความคิดขึ้นมาตัวสังขารเนี่ยนะโดยอาศัยตัวสัญญาด้วยสัญญาในที่จะพูดภาษาไทยง่ายๆคือนึก สังขารคือคิดนะนึกก่อนมันถึงจะคิดออกถ้าไม่นึกมันไม่คิด นั่นเองมันต้องนึกต้องเทียบเคียงกับสิ่งที่เคยเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสอะไรมาก่อนมันถึงจะคิดได้ มันนึกแล้วก็คิด นะบางทีก็อาศัยเวทนาเป็นตัวกระตุ้นหรืออาศัยรูปประขันธ์เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นอย่างเช่นพอมองเห็นสิ่งนี้ปุ๊บก็จะเทียบเคียงกับสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนในอดีต นะแล้วเอามาเทียบเคียงอะไรที่ไม่เคยเห็นมันก็จะมันก็จะคิดเยอะหน่อย อะไรที่เคยเห็นมาแล้วก็จะเทียบเคียงได้เลยเอาคนนี้เมื่อวานนี้เจอกันแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยเมื่อวานนี้คุยกันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตอนนะก็อาศัยรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ มาช่วยด้วยแล้วก็ก่อให้เกิดตัวสังขารขันธ์เป็นตัวปรุงเป็นความคิดขึ้นมา อันนี้เป็นกลุ่มของเจตสิกสามตัวนะ เวทนาสัญญาสังขารส่วนในตัววิญญาณขันธ์เป็นตัวจิตผู้รู้ มันเวลาเรารู้สึกรู้รู้รู้กำลังเดินกำลังนั่งกำลังเคี้ยวกำลังกลืนกำลังหงุดหงิดอะไรเงี้ย ตัววิญญาณขันธ์เป็นตัวรู้ แต่วิญญาณขันธ์เนี่ยมันไม่ได้รู้ดีรู้ชั่ว มันมีหน้าที่แค่รู้แค่นั้นเองส่วนดีหรือชั่วอยู่ที่สังขารขันธ์เพราะฉะนั้นสังขารขันธ์ถ้าจะพูดโดยสรุปก็คือปรุงแต่งเป็นความคิดที่ดีมั่งเป็นปรุงแต่งเป็นความคิดที่ชั่วบ้าง แล้วแต่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างหรือภาษา นะเขาเรียกว่ากุศลจิตอกุศลเอ่อกุศลเจตสิกอกุศลเจตสิกเนี่ยเป็นต้นแล้วทีนี้พอมันมาทำงานร่วมกับจิตปุ๊บ นะมันก็กลายเป็นกุศลจิตอกุศลจิตนะจิตและหรือใจอันเดียวกันนะใจเป็นภาษาไทยจิตเป็นภาษาบาลี นะอันนี้คือตัววิญญาณขันธ์ นะฉะนั้นพอทำไมเขาเรียกวิญญาณขันธ์ล่ะจิตใจวิญญาณมโน เป็นความหมายอย่างเดียวกันหมดเลยนะเป็นเป็นไวยพจน์ของกันและกันคำว่าไวยพจน์คือใช้แทนกันได้ นะเป็นไวยพจน์ของกันและกัน นะเพราะฉะนั้นเวลา นะที่ จิตเข้าไปรู้อารมณ์เนี่ยถ้ามันมีสติสติเป็นหนึ่งในสังขารขันธ์นะเป็นกลุ่มของกุศล นะฮะ นั้นพอสติเข้าไปรู้ทันปุ๊บเนี่ยจิตในขณะนั้นจะกลายเป็นกุศลจิตขึ้นมาทันทีเลยเป็นจิตฉลาด ที่ไม่ไปหลงจมอยู่กับอารมณ์นั้นแต่ถ้าไม่มีสติปุ๊บจมทันทีเลย นะปรุงแต่งเป็นบุญมั่งเป็นบาปมั่งอะไรตามเรื่องนะอันนี้เป็นเรื่องของตัววิญญาณขันธ์ นะเพราะฉะนั้นห้าอย่างนี้พอรวมกันเราเรียกว่า ขันธ์ห้า นะหรือถ้าพูดตามภาษาสมมติเราเรียกว่าตัวกูของกู นะมีกูอยู่ในขันธ์มีขันธ์อยู่ในกูเนี่ยนะสำนวนบาลีคือมีเรา คือเราคือขันธ์ขันธ์คือเรามีเราอยู่ในขันธ์มีขันธ์อยู่ในเราอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันทุกครั้งที่เรารู้สึกอ่ะมันจะมีความรู้สึกหนึ่งตามมาคือเรากำลังเห็นเรากำลังได้ยินนะปฏิบัติใหม่ๆเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งมันแยกสิ่งที่ถูกรู้กับตัวผู้รู้ออกจากกันได้เมื่อไหร่เนี่ยแหละ ตอนนั้นน่ะมันจึงจะรู้สึกได้ว่า ไอ้สิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่เรา เช่นแขนขาหัวอะไรเนี่ยหลายคนพอส่งอารมณ์มีความรู้สึกว่าไอ้แขน แขนเรานี่แหละแต่มันไม่ใช่ของเรามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แขนเราเอ๊ะมันแขนใครบางทีตกใจนะ หรือขณะที่สังเกตดูร่างกายกำลังเดินอยู่กำลังเคี้ยวกำลังกลืนอยู่มันรู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าไอ้ที่เคี้ยวที่กลืนนี่มันเหมือนหุ่นยนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมีเราคือจิตเนี่ย เป็นตัวคุมหุ่นยนต์นั้นอีกทีหนึ่งเหมือนเราดูหนังการ์ตูนเมื่อก่อนนะ นะมีมนุษย์ไปนั่งอยู่บนหัวของหุ่นยนต์เงี้ยแล้วก็บังคับให้หุ่นยนต์มันเคลื่อนที่อย่างเงี้ยนะ นะประมาณนั้นมันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นขึ้นมาจนกระทั่งพอปฏิบัติไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วแต่นะบางคนก็ช้าบางคนก็เร็วก็เริ่มเห็นว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยที่มีความรู้สึกมีเรากำลังรู้อยู่เนี่ยไอ้ตัวจิตนี้เองก็เกิดดับแล้วมันไม่ใช่เรา นะมันเริ่มเข้าใจขึ้นมาแล้วอ๋อไอ้จิตนี่เองก็ไม่ใช่เราทีนี้ก็เคว้งอยู่พักหนึ่งนะ งงอกหัก เศร้าหมองอะไรอยู่พักหนึ่ง เหมือนอกหักว่าเอ๊ะเราเคยเรายึดถือว่าไอ้จิตนี่คือเรามาตั้งนานอยู่ๆมันไม่ใช่เราขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความเศร้าโศกขึ้นมาสักพักหนึ่งเกิดความอาลัยอาวรณ์น่ะ อุตส่าห์แบกไว้ตั้งนานอุตส่าห์ยึดอยู่ตั้งนานอย่างเงี้ยพอพลัดพรากจากกันเหมือนคนรักจากกันไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยนะมันรู้สึกอกหักขึ้นมามันจะรู้สึกอย่างนั้นอันนี้คือขันธ์ห้าที่มันทำงาน อ่ะเชิญ
จากทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ คุณภาสิริ ไม่เพ่ง ไม่สงสัย ไม่ตาม ไม่ขี้เกียจ มีความเพียร รู้ตามสภาวะจริงที่เกิดขึ้น รู้แล้วทิ้ง ใช้วิธีสังเกต ลงมือปฏิบัติ ทดลองผิด ทดลองถูก ดิฉันเข้าใจถูกต้องไหมคะ
โอ้ดีงามนั่นแหละถูกแล้วทำอย่างนั้นแหละ ไม่เอาอะไรกับมันทั้งนั้นนะรู้แล้วก็วางลงไปแค่นั้นเอง นะไม่ใช่ไปคิดวางนะ รู้ถ้ามันรู้จริงมันวางมันเองเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นแหละนะ นะอย่ามัวแต่ไปนั่งปล่อยวางอะไรอยู่มันไม่มีเรื่องต้องให้ต้องวางทำไมต้องถึงพูดอย่างนั้นส่วนมากเรามักจะได้ยินนะ เวลาคนเขาคุยกันใช่ไหมแล้ว แล้วก็ปล่อยวางซะสิจะไปยึดถือไว้ทำไมเล่าหรือบางทีบางทีไปถามคนแก่กลัวตายไหมโอ้ย ไม่กลัวแล้วเกิดมาขนาดนี้แล้วฉันปล่อยวางหมดแล้ว อันนี้วางแต่ปาก นะเพราะจริงๆแล้วขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะสสารพลังงานทั้งหลายเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะมันมีเหตุปัจจัยแล้วมันก็เกิดขึ้น หมดเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปเงี้ยนะแม้กระทั่งตัวรูปขันธ์เองร่างกายเนี่ย นะที่เราเห็นมันเป็นก้อนๆเนี่ยเชื่อไหมว่ามันมีสัญญาขันธ์เข้าไปทำงานร่วมอยู่ มันไปสร้างภาพขึ้นมาว่ามีเรากำลังเดินกำลังนั่งทีนี้พอมีสติรู้ทันขึ้นมาเนี่ยนะมันแปลกอย่างหนึ่งว่า มันเห็นแต่ความว่าง มองไปที่กายก็เห็นว่ากายมันต้องว่างยกเว้นตรงไหนที่มีจุดสัมผัส มีการมีผัสสะมีการกระทบอ่ะ อย่างเช่นก้นกระทบพื้นมือกระทบกันอยู่จะรู้สึกว่าเออมันมีมืออยู่ตรงนี้มันมีก้นอยู่ตรงนี้แต่ตรงอื่นที่ไม่มีอะไรกระทบ ไม่รู้สึกถึงเสื้อผ้าที่กำลังกระทบอย่างเงี้ยนะมันจะรู้สึกว่ามันไม่มีมันว่างๆอยู่เพราะที่จริงแล้วมันเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาสสารก็เปลี่ยนเป็นพลังงานพลังงานก็เปลี่ยนเป็นสสาร อยู่อย่างเงี้ยกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะ นะเพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าอย่าไปมัวไปปล่อยวางอะไรเพราะมันไม่เคยมีของเราที่จะต้องไปวาง นะอาตมาชอบสำนวนของหลวงพ่อรูปหนึ่งที่ท่านพูดว่าเมื่อไม่มีอะไรอยู่ในมือแล้วจะวางอะไร นะที่โยมมานั่งฝึกปล่อยวางปล่อยวางอย่างเนี้ยก็ไม่ได้หิ้วอะไรมาแล้วจะต้องวางอะไรก็มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะไปวางเพื่ออะไรอีกนี่เป็นต้น ก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ด้วยนะเชิญ
จากคุณอัชราฉายากุล กราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ หากจะฝึกมองทุกอย่างไม่มีตัวตนตามคำสอนของครูบาอาจารย์ก่อนแล้ว ค่อยๆรู้ ค่อยๆสังเกตเพื่อละอุปทานขันธ์แบบนี้ได้ไหมเจ้าคะ
<laughs> ดูที่ขันธ์เลยโยมนะอย่าไปดูอย่างอื่น นะดูที่ขันธ์ห้าของเรานี่แหละนะดูที่ขันธ์ห้าของเรานี่แหละสังเกตดูมันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้รูปอาจจะ รู้สึกได้ง่ายหน่อยว่ามันไม่ใช่ของเราแต่ไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ยากหน่อยนะไอ้ตัวนาม นามขันธ์ทั้งหลายนามธรรมทั้งหลายเนี่ยนะฮะ นะเพราะเวลาปวดทีไรมันก็มีความรู้สึกว่ากูปวดทุกทีใช่ไหมล่ะ นะปฏิบัติไปสักพักหนึ่งจะเริ่มเห็นว่าไอ้ขาปวดก็ส่วนหนึ่งใจก็เข้าไปรู้อีกส่วนหนึ่งอะไรอะไรเงี้ยมันจึงเริ่มจะถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะความปวดนั่นก็ไม่ใช่เราอะไรเงี้ยอย่างที่อธิบายไปแล้วนะเพราะฉะนั้นพอมองมันที่ขันเนี่ยรู้มันที่ขันอยู่บ่อยๆ นะในปัจจุบันขณะเนี่ยมันจะค่อยเห็นเองว่าไอ้นี่มันไม่ใช่เรา นะ ไม่ต้องไปมองอย่างอื่นนะมองเรามองอะไรที่มันคิดว่ามีเราอยู่ตรงไหนก็ดูมันไปตรงนั้นนะตรงๆพูดง่ายๆ ถ้าคิดว่าไอ้ขันธ์ห้านี่คือเราก็มองมันไปตรงๆนะนะทำความเข้าใจกับมันเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาละหมดเวลาแล้วนะสวดมนต์กัน